เราคือหนึ่งในจำนวนนักเรียน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คนของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ เราภูมิใจที่ได้เป็นลูกฟ้าแดง เราภูมิใจที่ได้เรียนที่นี่ โรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนาเหล่า อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำพู บริหารงานโดย นายประวิตร บุญเต็ม ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายพิทักษ์ สารยา นายวิรพล แพงน้อย และนางสุภารัตน์ สารยา รองผู้อำนวยการโรงเรียน เราจะทำให้คุณได้สัมผัส และได้ทำในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงว่าเรานั้นทำได้ คุณพร้อมที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์จริง เพื่อให้เข้าถึงเข้าใจในองค์ประกอบของการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จากเราชาวฟ้าแดงหรือยัง เราขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และมุ่งสู่สายอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝัน ซึ่งเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ หากคุณชอบห้องเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนที่เข้มข้น โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หรือห้อง จี อี พี Gifted Education Program และโครงการห้องพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือห้อง เอส เอ็ม Science and Mathematics Program เป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ที่เข้มข้นมากกว่าห้องปกติ หากคุณชอบในกีฬาฟุตบอล เพื่อมุ่งสู่การศึกษาต่อในสายกีฬา หรือเพื่อสร้างอาชีพ เรามีโครงการห้องเรียนพิเศษกีฬาฟุตบอล โดยได้รับความร่วมมือจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นที่ปรึกษา และมีการเรียนรายวิชากีฬาฟุตบอลที่เข้มข้น หากคุณชอบในด้านภาษาต่างประเทศ ได้แก่ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษ เพื่อใช้ในการศึกษาต่อ หรือเพื่อใช้ในการทำงานในต่างประเทศ โดยเรามีห้องเรียนสายศิลป์ภาษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีทักษะในการใช้ภาษาได้อย่างแท้จริง หากคุณชอบเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือเพื่อการประกอบอาชีพ เรามีห้องเรียนสายศิลป์คอมพิวเตอร์ ที่มุ่งให้ผู้เรียนได้มีกระบวนการที่ทันสมัยและปรับใช้ได้จริง หากคุณชอบเรียนเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรม เพื่อนำไปต่อยอดในการศึกษาต่อ หรือการประกอบอาชีพ เรามีห้องเรียนสายศิลป์อุตสาหกรรม ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ ตลอดหลักสูตรอย่างเข้มข้น จากผู้ที่มีความรู้ความชำนาญโดยตรง และโรงเรียนของเรายังได้มีรายวิชาเพิ่มเติมอารยเกษตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อฝึกวินัยและได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งจะสามารถนำมาต่อยอดและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป
จึงทำให้เรามีรางวัลจากความสำเร็จของการดำเนินการบริหารจัดการ มุ่งให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล โดยเกิดภาพความสำเร็จจากการดำเนินการบริหารจัดการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรางวัลสำหรับความภาคภูมิใจของเราคือ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดจัดนิทรรศการ มัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับสถานศึกษา เนื่องในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติปีที่ สามสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จังหวัดเลย
เป็นโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสู่ชั้นเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า และยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ International Robotic Olympiad สองพันสิบเก้า รายการ Breaststroke Swimming
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า ค่ะ เป็นสถานศึกษาภาคีเครือข่ายดีเด่น ในการจัดกิจกรรมก้าวคุณธรรมตามโครงการตราแผ่นดินด้วยพลังบวร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม และได้รับรางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยมโรงเรียนขนาดกลาง การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า ตามโครงการส่งเสริมระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาให้แข็งแรง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ในกิจกรรมประกวดสื่อนวัตกรรม หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม การใช้หลักสูตรต้านการทุจริต กิจกรรมภายใต้โครงการคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต
ได้รับเกียรติบัตรระดับคุณภาพดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับสพฐ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มอบโล่เกียรติคุณแก่ ชมรมต้นกล้านาวังวิทย์ ในฐานะกลุ่มพลังเครือข่ายเยาวชนที่มีจิตอาสาดีเด่น ส่งเสริมศีลห้า ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ และขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ภายใต้โครงการก้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานชมรม To be Number One พระราชทานเกียรติบัตร เพื่อแสดงว่าโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ จังหวัดหนองบัวลำภู ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ชมรมต้นกล้านาวังวิทย์ โรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ รับโล่เชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัฒนาคุณาธร ประเภทคณะบุคคล เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงวัฒนธรรม ครบรอบ ยี่สิบ ปี สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ในด้านกีฬา โรงเรียนของเราได้รับรางวัล กีฬาวูซูเหรียญทองชาย รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม และเหรียญทองแดงหญิง รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติที่เชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กีฬาวูซูเหรียญเงินหญิง รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นตัวแทนมวยไทยสมัครเล่นหญิง รุ่นน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ในกีฬาแห่งชาติที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในปีนี้อีกด้วย
และในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนของเราได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน ยี่สิบ รายการ เหรียญเงินจำนวน หก รายการ เหรียญทองแดงจำนวน หก รายการ และรางวัลเข้าร่วมอีก หนึ่ง รายการ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ ที่เรามีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน ภายใต้ มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร หรือทุนมทส ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คือ นางสาวพรสวรรค์หกตาชัย นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง นางสาวชนทิชาสุทธิโศกเชื่อ นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวธนพร ชะอุ่ม นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ สิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนางสาวสิริมนต์ ลามสิริ นักเรียนทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ สิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราคือหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คนของโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ เราภูมิใจและเลือกที่จะเรียนที่นี่ โรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์มีหลักสูตรการเรียนการสอน ซึ่งจะสามารถให้ทุกคนเข้ามาศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และมุ่งสู่อาชีพที่ใฝ่ฝันได้ค่ะ